สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> วันนี้นะคะเป็นวันที่ <laughs> หนาวมากนะคะ แต่ว่าสามีของตะวันบอกว่าวันเนี้ยฉันจะเปิด รถ อาร์ วี นะคะ ตะวันก็เลยนะคะ จะมาพาทุกคนไปดูรถ อาร์ วี ของตะวันนะคะ ซึ่ง ซื้อมาแล้วประมาณหนึ่งปีนะคะ จะครบหนึ่งปีตอนเดือนกุมภานะทุกคนนะ ดังนั้น เดี๋ยวตะวันจะทำความสะอาดรถ อาร์ วี แล้วก็พร้อมกับพาทุกคนไปดูด้วยนะคะ ว่ารถ อาร์ วี อยู่นี่นะคะ มันจะเป็นยังไงนะคะทุกคน อันนี้ก็จะ เปิด ผักกั้งแล้วนะทุกคนเนาะ <laughs> เปิดผักกั้ง อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่บังแดดนะคะ เวลาที่แบบว่า เออ แบบเรามีปาร์ตี้นะคะ แบบว่าไปแคมป์แล้วก็มีปาร์ตี้เนาะ แล้วจะกันฝนได้ด้วยนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะจ๊ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะ อันนี้เปิดประตู แล้วก็เอาบันไดลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เด้ ตรงนี้ก็อู้ <laughs> อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะทุกคน ก็จะเป็นเตียงนอนเนาะ แต่อันนี้เป็นแผงอัน อันเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ เอาไปติดข้างบนเนาะ ถ้าเราเริ่มแบบว่าจะเดินทางอะไรแบบนี้ เราก็เอาไปติดข้างบนนะคะ เพื่อที่จะรับพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตู้ แบบที่เก็บของนะคะทุกคน ว่าเก็บผ้าห่ม เก็บผ้าเช็ดตัว เก็บเสื้อผ้าเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นไหม แล้วก็ลงมาก็จะเป็น โซฟานะคะ แล้วก็มีโต๊ะน้อยๆอยู่หม้องนี้พร้อม โต๊ะมันแบบว่าติดกับไอ้นี่เลยนะทุกคนนะ เคลื่อนย้ายไม่ได้นะคะ แล้วก็ มาฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็น ที่เก็บ ก็จะเป็นตู้คือกันเนาะค่ะ ตู้อเนกประสงค์นะคะ เก็บได้ทุกสิ่งนะคะทุกคน เวลาเปิดอะมันก็สิเปิดยากจักหน่อยเนาะ มันจะต้องแบบว่าดึงแรงๆ เพราะว่าเวลาเราขับรถไปอะไรแบบนี้นะคะทุกคนเนาะ ขับ เวลาเราขับรถไปอะค่ะ มันก็สิแบบ มันก็สิบ่ได้ติงสินะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเตียงนะคะ อีกสองเตียงนะ อันนี้ตะวันเย็บผ้าม่านใส่นะคะทุกคน เอ๊ะ ตะวันจะ อันนี้ฝีมือตะวันเย็บเองนะจ๊ะ นี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นเตียงนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างตรงนั้นพร้อมนะคะ อันนี้คือเตียงบนนะทุกคน มาดูเตียงล่างนะคะ เตียงล่างก็จะเหมือนกันนะคะ เออ นี่ เหมือนกันเลยนะคะ จะประมาณนี้แหละ นี่เห็นไหมคะ แล้วข้างล่างก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ ก็จะเป็นที่เก็บของ ส่วนประตูนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะจ๊ะทุกคนจ๋า เปิดมาติ อ่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ แล้วก็อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำนะคะ โอเค แล้วก็ออกเปิดออกมา ฝั่งนี้จะเป็น ตู้เย็นนะคะ ข้างนี้ก็จะเป็นตู้เย็นเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็จะเป็น เนี่ยค่ะ ตู้เย็น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็เตาแก๊สนะคะทุกคน ข้างล่างก็จะเป็นไมโครเวฟนะคะ แล้วก็จะเป็นตู้เก็บของ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นที่ดูดควันนะคะ <coughs> แล้วก็ตู้เก็บของด้วยนะคะ พวกจานซ้ำเนาะ นี่แหละทุกคน นี่ก็จะเป็นตู้เก็บของอีกที่หนึ่งนะคะ ข้างล่างก็มองเก็บของคือกัน <laughs> ที่เก็บของเยอะมากนะคะ อืม คือแบบ พร้อมเดินทางแล้วนะคะ พร้อมเดินทางแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ รถ อาร์ วี ของตะวันเนาะค่ะ คือซื้อมาจะครบปีแล้วนะคะ แต่มีแต่แบบว่าทำความสะอาดนะคะ แบบว่าเออ เราทำความสะอาดกัน แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่อหย่างสินะ แล้วก็ดูความพร้อมนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลยนะคะ กะนี่แหละ หวังว่าครั้งนี้เราคงจะได้ไปเที่ยวกันนะคะ ทุกคนเนาะ เราทำความสะอาดแล้วนะคะ นี่แหละ ตะวันก็เลยพามาทัวร์นะคะ รถบ้านของตะวันนะคะ หวังว่าเราจะได้มีทริปออกไปเที่ยว กับรถบ้านคันนี้นะคะ ทุกคนนะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจตะวันนะ ใครยังไม่ได้กดไลค์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ตะวันด้วยนะ แล้วก็ใครยังไม่ sub ก็อย่าลืม sub ให้ตะวันด้วยนะคะ ตะวันก็สิได้มีเรื่องเล่าดีๆนะคะ ของการอยู่ที่นี่แล้วก็เรื่องราวอ่าน่าสนใจนะคะมาฝากนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ทุกคนขอให้เฮงๆปังๆ แล้วก็มีแต่ความสุขนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ